เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีราคาสุดคุ้มท่านผู้ชมเลือกซื้ออยู่นะครับ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับ ติดถนนขายเพียง 490,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดินนะครับ 490,000 บาท สามารถยื่นกู้ได้ครับมีบริการยื่นกู้ได้ด้วยผ่อนเดือนละ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เปิดร้านค้าร้านขายของได้ครับ ด้านหน้าเจ้าของทำเพิงไว้ให้แล้วครับทำน้ำปั่นชาไข่มุกก็ได้หรือจะปรับปรุงเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวอู่ซ่อมรถร้านเสริมสวย ขายข้าวขายของเล็กๆได้สบายๆเลยนะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรีโนเวทกันได้เลย 490,000 บาทนะครับ คุ้มๆบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูน 2 ชั้นหลังใหญ่ด้วยนะครับโฉนดนะครับ เอกสารเป็นโฉนดพร้อมโอน เจ้าของขายเองครับ แปลงนี้ อยู่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ภายในตัวบ้านยังสภาพดีอยู่เลย สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ มีร้านค้าด้านหน้าด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหน้าตัวบ้านครับอยู่ด้านหน้าตัวบ้านแปลงนี้อยู่จังหวัดอุบลนะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ